สบายดีบ่าวค้อ
ครับ
อ่าขออนุญาตเปิดแฟลชก่อนเด้อเพราะว่ามันมืดเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้มันรถคันนี้เลยป่ะครับเนี่ย
ก็ครับก็สอง
ว้าเอา ว้าโรงแรมนี่หรูเนาะครับเนาะยามคืนเนาะ นะพี่น้องมาขึ้นอยู่ข้างโรงแรมหรูเลยพี่น้อง ไหน รถอ่าคิวทุ่มสี่สิบห้า การจีแวนคันนี้นะมั้งไอวานนี่ ไปห้องยามไปถามเพิ่นปะ เดี๋ยวรถเด้อรถเด้อ เดี๋ยวรถรถไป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  เออ เออ
คันต่อไป
เอาโมเมนคันนี้แม่นบ่ เออ นี่พี่น้องมาขึ้นอยู่นี่พี่น้อง นครชัยแอร์ วันนี้ก็ทั้งเพิ่นน่ะ ทุ่มสี่สิบนะครับเนาะ เออ อย่าลงรถลงล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยรถออกก่อนเด้อ <laughs> สมมติว่าข้าไปเข้าห้องน้ำเนาะลิลี่เนาะ ไปเข้าห้องน้ำอยู่บัดสิมาขึ้นรถเขาออกก่อน <laughs> เออนี่เห็นหัวนี่มันมันอยากรวมมันอ่ะหน้ายางมากยังรุดปอกรถลิลี่ <laughs> เฮ็ดได้วะ เออ เออ นั่นนี่ก็รอรถให้น้องขึ้นรถก่อนพี่น้อง มันเป็นคิวรถมันก็อยู่หน้าโรงแรมมันนี่พอดีเลยข้างหน้าเขาลงไปมันบอกข้อสอพี่น้อง ลงไปข้างในมันบอกข้อสอ อันนี้ก็มุกดาหารกรุงเทพเพื่อน แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ของบ่าวค้อของบ่าวค้อคันต่อไป เดี๋ยวตัวน้องอยู่พี่น้องแต่ว่า เฮ็ดจังไดพี่น้องชีวิตคนเฮาต้องดิ้นรนพี่น้องเลย แนว เพิ่นก็ว่าไอ้เพชร พอก็อยากไปหาเงินใส่หาเทียพ่อได้เที่ยวสงกรานต์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าหาเงินนะเทียว่า มีเงินอาจจะลงมาเที่ยวสงกรานต์ทำไมบ่เนี่ย บ่แน่บ่
แม่
<laughs>
ไอ้เพียบตรงนั้นให้ก็ได้ไหม
ว่า ไปเฮ็ดงานเนี่ยไอ้เพชรส่งเงินไหนพี่น้องเลย เออ แล้วนี่มองนั่งถ่ายอยู่ไหนล่ะครับมองนั่งถ่ายเนี่ย โอ้นี่มองนั่งถ่ายเนาะมองนั่งถ่ายอยู่นี่แล้วย่างเขามานี่ก็ ก็นั่งได้ที่กันเนาะ อืม อาไม่มักแต่ว่า เหลียวเบิ่งเป็นบขสแล้วก็เหลียวเบิ่งมันเข้าโรงแรมพอดีไหมพี่น้องเนาะครับเนาะ ย่างรู้เลยพี่น้องไง ข้อยเคยมานอนโรงแรมนี่เที่ยหนึงนะพี่น้อง อ่ามานอนกับน้องอ้นใหญ่ตอน บุคอยข้ามมาตะกี้นะกับน้องม่นกับอ้นใหญ่ กับแม่หมอนบ่กับลินลี่บ่จำบ่ได้เคยนอนเที่ยหนึงอยู่โรงแรมดีๆเด้อพี่น้อง เอาครับ ให้โดนทางปลอดภัยเด้อเอาให้
สวัสดีครับ
ให้เยลิลี่ให้น้องกอดจังหน่อยเนี่ยมันขึ้นฮอดแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาไม่หรอก
<laughs> เออได้ต้นเนาะ เออเอาเดี๋ยวกันบ่โดนหรอกลิลี่ <laughs> เออไปไปสันไป
ไปไปไปมานะก่อน
เออ เอาพนชิมาไหวหลานก่อนพี่น้องทางไหนล่ะ
ไปบายไปบาย
เออบายบาย
บ๊ายบาย
เอาเอา เอาเอาเอา
ไปมา
เออ เอ้ยแต่ได้ตุนเลยด้วย
เดี๋ยว
ไปไปไปโชคดีนะล่ะเด้อเดี๋ยวกลับไปนั่งขึ้นรถแล้วพี่น้องโอเคไปละ
สวัสดีครับ
แต่ได้ตุนให้พี่น้องเลย
ค่ะพี่น้องไปแล้วก็ขึ้นฮอดนะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ไปแล้วก็ขึ้นฮอดนะคะบัดนี้ก็สิมาเว้าพวกกันคอมเมนต์เว้าใส่ข่อยนี่เนาะ
ทำไม
ว่าเรื่องข่อยเฮ็ดคลิปเว้ากับบ่าวค้อมาเช้านี่
ว่าจังไหนอีก
จุดประสงค์ของข่อยข่อยเว้าให้เขาคิด
อืม
ข่อยเว้าเขามีใจสุเจ้าฮู้จักบ่
อืม
ถ้าข่อยบ่เว้าแบบนี้เขาสิบ่มีมุกมีใจ ซุมข่อยเอ้ยน้องกันซุมข่อยบ่ได้เครียดให้กันดอก
อืม นี่แหละความฮักแท้
อืมความหักที่แท้จริงแม่นไปกับเงินข่อยมากกับเงินข่อย เนาะข่อยสิว่าให้ซุมเจ้าฟังซะเด้อเรื่องนี้ค่ะถึงมันสิผิดหูผิดทางกูได้ก็ขอโทษขออภัยครอบครัวมันข่อยเว้ากันแบบนี้
อืม อืม
บ่าวค้อแล้วก็เป็นน้องไอ้เพชรแล้วก็อยู่น้ำข่อยมาเท่าได้ปีเท่าได้ศาสตร์บ่แม่นเพิ่งจะมายุรู้จักกันนะคะส่วนบ่าวค้อน่ะ ข่อยเว้าให้เล่าข่อยซุมเจ้าเว้าว่าข่อยเว้าดูถูกดูหมิ่นเขาข่อยบ่ได้ดูถูกแต่ข่อยอยากเว้าเขามีใจ ข่อยบอกเราแล้วก่อนเราขึ้นรถนะ เก็บเอาคำที่คนอื่นเว้าคำคุยคนอื่นเว้าให้คำที่คนอื่นดูถูกนะเก็บเอามาเป็นแรงบันดาลใจเด้ออย่าสุเก็บเอาไปเครียดอย่าสุเก็บเอาไปคิดมาก อืมเอ้ยน้องบอกกันสอนกันถ้าเขาบ่หักเขาสิบ่บอกเขาสิบ่เว้า อันนี้ซุมเจ้าต้องเข้าใจข่อยเด้อ ถ้ามันผิดหูซุมเจ้าร้ายก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ <laughs> ถ้าซุมเจ้าเป็นห่วงเจ้าคือบ่ออกค่ารถซอยข่อยแน่จ้ะ ออกซอยแน่ได้กระเป๋าข้อสิไปคือบ่โอนมาให้เราแน่ค่ารถนั่น เออ ไปกับเงินข่อยอีผู้จมให้นี่แหละกินเหล้ากับอีนี่สูบยากับอีอันนี้อืมสิว่าจังไดจ้ะ สิให้ดีนำสำใด อืม ข่อยก็สิให้เราไปนี่ครูบอกข่อยอยากให้เราไปเหตุงานเหตุการณ์ เราก็มีหนี้มีสินเราเขาเจ้าโทรมาถามหนี้ถามสินสิให้ข่อยกับบ่าวเพชรนี่ใส่หนี้ใส่สินให้ข่อยก็บ่ไหว ข่อยสิบอกตรงๆซะเด้อก่อนก่อนเราสิไปนี่ถ้าบ่มีหนี้มีสินก็สิบ่ให้ไปซะดอก
อืม อืม
อืม ทางบ้านเขาโทรมาถามหนี้ถามสินเรา อืม เข้าใจบ่ซุมเจ้าบ่ฮู้หยังซุมเจ้าคนนอกซุมเจ้าอย่าเว้า ข่อยก็ซอยได้ซ้ำข่อยซอยได้เอาพื้นเอ้ยไอ้น้อง เนาะข่อยก็ครอบครัวข่อย
ต้องไปหาเงินใส่เขา
ข่อยบอกให้เราอดเอาเด้อสักสองสามเดือนพอได้ใส่เขาหมื่นสองหมื่นก็ยังดี เออข่อยเว้าให้ฟังซะอันนี้ค่ะ ได้ได้ก็ได้เว้าก็สิเว้าให้ฟังซะ
อืม
อืมเพื่อนน่ะเออกินเหล้ากันก็ยังดีกว่ากินน้ำกระท่อมบาสันเว้าใส่ข่อย
อืม
กินยังดีก็กินไปคะแนนใส่เงินเจ้าของดีปะ
อืม
อันนี้สิเว้าให้เด้อ
อืม
กินเหล้าจะใส่เงินอีผู้จมนี่แหละสูบยาก็ใส่เงินอีผู้จมนี่แหละ เออ อันนี้ข่อยเว้าให้ฟัง อืมข่อยกินกระท่อมข่อยก็ใส่เงินข่อย อืม นะ ท่อมคนเขาก็กินกันบนบ้านบนเมืองบ่เป็นข่อยบ่ไปนั่งกินบนมือบนเวียนข่อยกินกันนั่งเล่นน้ำหมูน้ำพวกกินดำจอกสองจอก
สังเนี่ย ยามสังสรรค์
สร้างสรรค์อืมบ่ต้องมาว่าประชดจะข่อยเรื่องกินท่อมนะไผก็กินกันคือกัน ชุมเจ้าอยากกินหยังกินอยากเฮ็ดหยังเฮ็ด อืมแต่ต้องใส่เงินเจ้าของนะมันจะถูกต้อง อออย่าอย่าอาศัยจมูกคนอื่นหายใจนะมันลำบากอยากกินหยังมันก็ยาก อันนี้ต้องว่าว่าด้วยความชัดเจนเลยนะ บ่าวข้อมาอยู่น้ำข่อยค้าเรามีดียังบอกเล่าก็มีดีในส่วนที่เล่าค่ะเราบ่เมาเราก็ดีเบิดร้านก็เบิ่งให้ เออเราพูดไปหลักนี่ก็คือกันก็เคยเห็นคลิปแล้วนะครั้งหนึ่ง การ ว่าข่อยไปรับบอกข่อยสิว่าให้ฟังเด้อ ข่อยเห็นคลิปเนาะเขาก็เบิ่งคลิปข่อยอยู่แล้วเนาะว่าข่อยไปกรุงเทพบ่าวข้อเอาไอ้เพชรนะพี่นางมากรุงเทพสิเอามาหับผมเนี่ยผมก็อยากไปเล่นน้ำมูเจ้าได้ ก็ได้ไปหับมาได้บ่ได้ไปอ้อมมาบ่ได้ไปนั่นได้ เงินบ่มีจักบาทบาทหนึ่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่าไปพูดหวานหลอกล่อเอามาคือจั่งเว้าให้
อืม บ่ได้ดูถูกกันนี่ค่ะเว้าเรื่องจริงคือบ่มีเงินจักบาทเลยไอ้ข้อนะ ทางอ้ายก็เรื่องตัวเอาหำมึงเฮ็ดงานนะมึงคือบ่มีเงินหำ เออผมก็เฮ็ดจังซี่ละอ้าย อืม อ้ายก็ไปหับมา ก็สิว่าจังได๋ซะบ่ได้ไปหลอกล้อมบ่ได้ไปว่าหวานเออ
อืม
นะมาอยู่นครเขาก็บ่ได้ให้ละให้ลำบาก ข่อยตั้งเองพี่น้อง มาน่ากวนพอเพิ่น เขาสิเว้าให้ เอฟ ซี ให้เข้าใจบ่เข้าใจก็แล้วแต่ดอกเขาสิเว้าให้ฟัง เออซุมเจ้าบ่เป็นข่อยซุมเจ้าบ่ฮู้จักดอก ข่อยน่ะฮักและซำใดไอ้ข้อน่ะข่อยฮักฮักข่อยห่วงสุขภาพเรา เออข่อยอยากให้เรามีเงินข่อยอยากให้เรามีมีมือมีตีนซุมเจ้าเข้าใจบ่สิ่งที่ข่อยจมสิ่งที่ข่อยเว้าซุมเจ้ากลับกลายมาว่าว่าข่อยหาดูถูกดูหมิ่นเขาคำใดข่อยว่าดูถูก เพราะว่าข่อยเห็นมาแล้วซุมเจ้าเห็นบ่ฮู้บ่ถ้าจะพูดขนาดนี้ จะให้มาอยู่ด้วยทำทำไมแต่แรกคนกินเหล้า ถ้าเลิกง่ายๆก็ดีสิ ก็เหมือนกับบ่าวเพชรที่ชอบกินดิบ เลิกได้ไหมล่ะ ต่อไปก็ อย่าให้มาอยู่ด้วยถ้าจะมาอ้างอย่าง อย่างต่างๆนานาขนาดนี้อืม
อ๋อพี่น้องกันเขาก็ยังมากเขามากเขาเลย
บ่าวเพชรเลิกไม่ได้ค่ะแต่บ่าวเพชรไม่ได้เดือดร้อนเงินใคร อืมเงินตัวเอง ชัดเจนไหม บ่าวค้อก็เลิกไม่ได้แต่ต้องหาเงินซื้อเหล้ากินเองเพราะข่อยบ่ไหว อันนี้เอาให้มันชัดเจนผู้ใหญ่คุยกันเอาตรงๆไหม เลิกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องหาเงินด้วยตัวเองเข้าใจไหมคะ บ่าวเพชรก็เลิกไม่ได้ อืม แต่ก็ต้องหาเงินซื้อกินเองอ่ะบ่าวเพชรก็ อืมบ่เข้าใจความหมายบ่คะนี่ เอาตรงๆเลยเด้อนี่ผู้ใหญ่คุยกันเลย เออ ข่อยอยากให้เราถ้าเรามักกินให้เราไปหาเงินมาเพราะว่าข่อยบ่ไหวซื้อเหล้าให้เรากิน นี่ควรจุดประสงค์ของข่อยเข้าใจบ่ เออมื้อละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทบ่พอบุหรี่วันละเช้าเช้าเย็นบุหรี่เช้าเย็น อืมข่อยบ่มีเงินซุมเจ้าเข้าใจบ่ว่าข่อยบ่มีเงิน ซุมเจ้าจะข่อยเว้าแบบใดซุมเจ้าจะสิเข้าใจ ฮะ คือข่อยบ่มีเงิน เออ ในเมื่อเจ้าอยากกินเจ้าไปหาเหตุงานในข้อเอ้ยลำพังเจ้าสิมาขอข่อยแบบนี้ข่อยบ่มีเงินให้เจ้า ถ้าข่อยบ่ให้เจ้าเจ้าก็สิเครียดในข่อย เออ ความหมายของข่อยนั่น บ่าวเพชรเลิกไม่ได้ แต่บ่าวเพชรหาเงินซื้อเอง อันนี้ต้องเข้าใจคือเงินของเขาเองอ่ะ อืม ชุบเจ้าเข้าใจบ่ ถ้าข่อยเว่าแล้วว่าอ้างนี่ ข่อยบ่ได้ไปเอาแล้วมาตั้งแต่แรกคือคือข่อยเว่าหั่นแหละ เราเห็นคลิปข่อยว่าเอ้าชุบเจ้าลงมากรุงเทพสิมาหับข่อยแน่ข่อยก็อยากไปเล่นน้ำมุเจ้าอ้ายก็ไปหับก็ไปเอามาอยู่น้ำนึกว่าสิมาเล่นอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่าก็บ่มีงานก็เออก็อยู่นี่แหละอ้ายก็ว่าอยู่นี่แหละ เออ บัดอยู่ละบัดนี้เฮาพ่อเฮาอยู่นั่นแหละเฮากะ เอาจังใดล่ะพวกนี้ถามว่าเราดีบ่เราดี แต่เราเสียตรงที่ว่าเรา เรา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 นะข่อยบ่มีคือข่อยต้องซื้อให้เราคู่มือคู่มือคู่มือนะซึ่งเจ้าเข้าใจบ่คู่มือแล้วเดือนหนึ่งมันเป็นเท่าไหร่ทีนี้น่ะ เออ คือนางคิงมาอยู่น้ำข่อยนี่นางบ่เคยขอเงินข่อยนอกจากข่อยให้นาง ข่อยสิบอกไว้ให้ซะเด้อ อืม นอกจากแม่เราอยากได้ข่อยก็โอนให้แม่เรา เออ อันนี้พูดอะไรต้องคิดมั่ง อืม เขาเลิกไม่ได้แต่เขาซื้อกินเองบ่าวข้อเลิกมาได้ก็ต้องหาเงินซื้อกินเอง เพราะเราบ่แม่นเด็กน้อยนางลิลลี่ฮักกันสิบหกปีบ่าวข้อแล้วสามสิบแปดปีแล้วก่อนข่อยอีก อืมที่ว่าให้มันชัดเจนซะเด้อถ้าซุมเจ้าเข้าใจยากก็ได้การที่ว่าข่อยเว้าซะแล้วข่อยอยากเว้าให้เรามีใจซุมเจ้าฮู้บ่ เออเว้าให้เราคิดเว้าให้เราเครียด คนเฮาถ้าเว้าเขาเครียดเขาสิมีใจกว่ามึงเด้อจำไว้เด้อมึงอย่าให้กูได้มีเด้อเงินนี่แหละมันสิเป็นคำดี มันสิเป็นคำที่กดดันให้เขาให้เขาสู่งานเข้าใจบ่ เอออันนี้เอ๊ะอ่านยังเอ้ยมึงไม่ต้องไปดอกพ่อมึงอยู่นี่เดี๋ยวไอ้ซื้อให้มึงกินเองบัดเบยโตให้เข้าทางเลยว่าสิ เออ โอ้ย แสดงว่าสุมเจ้านี่เข้าใจอีหยังยากเนาะ คืออันคือคอมเมนต์หนึ่งแหละไปโลดบ่าวข้อเอ้ยไปก็ไปแต่ไปหาเหตุงานเหตุการณ์หายใจหายใจทางจมูกเจ้าของอ่ะดีกว่าแมนถูกต้องอันนี้หัน ถูกต้องเลยข่อยถามว่าข่อยได้ตนเราบอกเราไปข่อยได้ตน เออข่อยได้ตนเราน้ำตาข่อยก็ไหลน้ำกูแหละ เออข่อยเห็นนางลิลลี่ก็เหงาบัดนี้ไอ้บ่อยู่ แต่ข่อยก็จำเป็นข่อยก็ต้องไปเพราะข่อยบ่มีเงินทุกเจ้าเข้าใจบ่ข่อยจังตัดปัญหานี่ เออสุเจ้าบ่ได้ได้ตนสงสารข่อยเลยบ่ เอฟ ซี ที่เบิ่งข่อยได้ถามแน่ ฉี่บ่ออกเหี่ยวก็ออกข่อยเบิด สุเจ้าคือว่าข่อยมีเงินซะบ่ข่อยถามแน่ เออถ้าอยู่ละซอยกันทำมาหากินขยันขันแข็งข่อยบ่ว่า อืมนะ อันนี้ถ้าบ่บอกก็บ่ได้เฮ็ดเออ นึ่งข้าวเด้อก็ต้องบอกคุเทื่อล้างถ้วยเด้อก็ต้องคุเทื่อ เออ ได้กินเหล้าแล้วก็ค้าขึ้นห่างพังเพลงขับรถแผ่นดินน่ะนี่ ชุบเจ้าบ่ได้อยู่น้ำข่อยถ่ายคลิปแค่แค่เวลาเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮีย ซ้ำนั่นแหละ เฮ็ดเรียกอะไรแห้งนักแห้งว่าซั่นหนึ่งเข่ากินแล้วก็ทางหญ้าแถวเฮือนนี่นักแห้งขนาดและหลังจากนั้นมาทำอะไรนอนขาขึ้นห้างค่ะ อืมเข้าใจบ่บัดนี้ค่ะ ข่อยเว้าได้พอไอ้ข้อแล้วก็คืออ้ายข่อยผู้หนึ่งคือคนในครอบครัวข่อยบ่แม่นคนอื่นคือบักคิงคือกันข่อยอยากด่าข่อยก็ด่าได้เพราะว่าร้านข่อยมันเป็นความรับผิดชอบของข่อยคือบ่าวข้อมาอยู่น้ำข่อยมันก็เป็นความรับผิดชอบของข่อยข่อยอยากเว้าหยังข่อยก็เว้าพอมาใส่เงินในถุงข่อยสุมเจ้าเข้าใจบ่บัดนี้ สุมเจ้าสุมเจ้าเป็นคนดีบ่หามาไม่หาคนมาอยู่นั่นน่ะมาใส่เงินนำสุมเจ้าขอเศร้าขอเพนขอแรงเอาลองเบิ้งได้พ่อเดือนหนึ่งบ่ได้บ่พ่อสามมื้อสุมเจ้าน่ะ ข่อยนี่ถือว่าสุดสุดแล้วสุดของสุดแล้วเข้าใจบ่บัดนี้ค่ะอย่าพากันมาด่ามาหลายว่าข่อยดูถูกดูหมิ่นกันข่อยสิดูถูกถ้าคนบ่ฮู้จักเก็บจักกันน่ะ เออเข้าใจบ่ถ้าบ่ว่าสิเขาเขาบ่ฮู้จักคิดคนเฮาน่ะ คือข่อยนี่ถือคำดูถูกคนมาเนี่ยมันสำใดแล้ว เออ ข่อยก็ยังอดยังทน เขาเว้าให้ข่อยนะข่อยผ่านมาบัดข่อยไปเฮ็ดงานอยู่ไสรับจ้างอยู่ไสเขาเว้าใส่ข่อยคือหมูคือหมานี่เออ เจ้าเข้าใจบ่แม่อยู่ประเทศไทยนะเดินดีๆนะไม่ใช่จะเดินชะลุยสไลด์เหมือนวัวเหมือนควายอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกไม่เหมือนอยู่อยู่ในเมืองไม่เหมือนอยู่บ้านนอกบ้านเธอนะคุณเขาดูถูกข่อย อืม ย่างน้ำก้นจะนายเออไปตลาดบ่ฮู้จักหน้าจักหลังรถล่างหึนทันหึนทันอยู่เมืองกรุงเทพไปตลาด พระเจ้าว่าใส่อยู่บ้านอยู่กรุงเทพนะไม่ใช่บ้านนอกเหมือนบ้านเธอที่บ้านเธอนะคงจะมีแต่ฝูงวัวฝูงควายนะสิบอกแล้วเขาเว้าใส่ข่อยนะ ข่อยก็อดก็อดก็ทนเอออย่าให้กูมีเงินเด้อข่อยก็เก็บมาคิดเก็บมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เออ ซื้อเจ้าอีสิมาเว้าให้ข่อยเห็นหยัง เออว่าพื้นคือคนดูถูกนั้นไม่ได้มีแต่ข่อยดอกไม่ได้มีแต่ข่อยดูถูกคนคนดูถูกข่อย เออคำที่เขาดูถูกคือเขาบ่ได้ด่ายังมากมายคือให้เก็บเงินเด้อไอ้ข้อเด้อให้เจ้าเก็บเงินถ้าเจ้าอดกินเหล้าได้เจ้าก็มีเงินเก็บมองได้ข่อยเว้าผิดข่อยถามแน่ในคลิปนี้ค่ะ มองได้ เออถ้าเจ้าอดเหล้าอดบุหรี่ได้เจ้าก็มีเงินเก็บยางบ่ได้ก็ให้เก็บเดือนละพันสองพันปีหนึ่งมันสิบ่ได้บ่หมื่นหนึ่งข่อยก็ยังว่า เออมันผิดมองได้ล่ะมันเป็นคำดูถูกบ่คำนี้ค่ะข่อยให้เขาเก็บให้เขาออม ออมแต่ก็ดีแก่เจ้าของเอง เออเข้าใจบ่ เออขนาดแม่เราเองเราก็ยังบ่เอาสิเว้าหยังหลาย โทษไปก็ยังบ่หักอืม สิว่าจังใดจ้ะ ข่อยน่ะมันดีสำใดข่อยก็บอกเลยบัดไปน่ะ บัดจากมากับมาเด้อยินดีต้อนรับแต่หาเงินใส่หนี้ใส่สินเขาให้มันเบาบางก่อนเด้อ แต่ว่าสิให้ข่อยกับไอ้เพชรใส่ให้ข่อยก็บ่ไหวแล้วข่อยก็หนี้สินข่อยก็ถ่วมหัวคือกันบ่แม่นข่อยบ่มีหนี้โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายแล้วแต่ผู้ใดสิเข้าใจบ่เข้าใจก็แล้วแต่ข่อยอธิบายได้ส่ำนี้ เออนะ